เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ดูฟาร์มของผมนะครับ ฟาร์มที่ทำอะไรก็เจ๊งครับ เลี้ยงปลาก็ตาย น้ำแห้ง ปลูกอ้อยก็ตายนะครับไม่ตายแต่ไม่โต กล้วยก็เช่นกันครับ ไม่มีเหี้ยอะไรดีสักอย่างเลยครับ วิถีเกษตรกรครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือแปลงผักนะครับ ดูครับผัก เต็มเลยครับ ชิบหายหมดเลยครับ ปลูกผักบุ้งก็ตายปลูกข้าวโพดก็ตายครับ วิถีเกษตรนะครับ ปลาก็เลี้ยงไม่โต วัวก็เลี้ยงนะครับที่นี่มีทุกอย่างครับ อดีตเคยเลี้ยงวัวนะครับมีคอกอย่างสวยนะครับ วัวชาวบ้านครับไม่ใช่วัวผม ดูครับนี่คือคอกวัวผม ความมาตรฐานของคอกวัวผมคือผม ปลูกหญ้านะครับดูครับ ปลูกอย่างเดียวที่ขึ้นที่ไม่ตายครับอย่างอื่นชิบหายไว้วอดตายหมดครับ ส่วนวันนี้ผมจะปลูกอะไรมาติดตามกันครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธี ปลูกต้นทุเรียนนะครับ ดูทาง YouTube อีกแล้วครับ YouTube นี่มีทุกอย่างครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนทุกคนปลูกต้นทุเรียนนะครับไปครับตามผมมาครับ ครับ ครับนี่ก็คือพันธุ์ทุเรียนที่ซื้อมานะครับ ต้นไม่กี่ตังครับ แล้วแต่ไซส์ครับนี่ห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ไซส์ของผมผมเลือกเป็นไซส์ประมาณร้อยหนึ่งนะครับทฤษฎีมีเพียบครับช่างแม่งมันผมปวดหัว เอาเอาตามที่มีนะครับ ดูแล้วมันสมบูรณ์นะฮะ พวกใบพวกอะไรไม่มีโรคเลยนะครับลองดูกันครับว่าจะรอดไหม ไปเดี๋ยวผมสอนปลูกทุเรียนให้ทุกคนได้ชมครับ ไป นี่ครับอันดับแรกอันดับแรกก็ต้องขุดหลุมก่อนนะครับนี่เป็นการเตรียมดินของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขี้วัวมาผสมเข้าไปและคลุกเคล้ากับดินนะครับ การปลูกทุเรียนมันมีมันปลูกกันได้หลายวิธีนะครับ วิธีที่แบบ พูนดิน แต่ของผมนี่ขอเลือกวิธีขุดหลุมนะครับเพราะว่าของผมนี่ ราก รากทุเรียนไม่เฉาแน่นอนครับเพราะว่ามันอยู่ที่สูงอยู่แล้วครับ ปลูกดินขอบขอบบ่อนะครับ นี่ครับอันดับแรกคือเรามาหาขี้วัวกันก่อนนะครับขี้วัวบ้านผมนี่ไม่ต้องห่วงครับเยอะแยะเพียบ แต่ เขามาเอาครับของเขาครับ เนี่ยนี่เป็นของผมครับ เยอะแยะครับ เดี๋ยวจะมาขุดขี้วัวกันครับ เมื่อเราได้ขี้วัวมาแล้ว ต่อไปจะเป็นกระบวนการของการรองหลุมนะครับผมจะใช้ขี้วัว เทลงไปในหลุมเลยนะครับ แล้วเราจะมา ชะราวครับบ้านผมเรียกชะราว ชะราวนี่ก็คือกวนครับสาวๆเอาเลยครับ ขุดหลุม ให้มันพอดีนะครับให้มันพอดีกับ กับ กับลำต้นของเรานะครับกับกับถุงนี้ครับ ก่อนที่เราจะเอาลงหลุมเนี่ย อาจารย์ YouTube เขาบอกว่าให้เราให้เราเปิดที่ก้น ก้นถุงก่อนนะครับ นี่ครับเปิดดูตูดมันก่อนถ้าหากว่ามันมีรากแก้วนะให้เราตัดนะครับอย่าเสียดายมันแต่นี่ไม่มีครับลงหลุมได้เลยครับ แล้วบางทฤษฎีเขาบอกว่า ให้เราหันใบไปทางทิศตะวันออก ดูยังไงวะ เออ นี่ครับ หันอย่างนี้นะครับ ฝั่งนู้นเป็นทิศตะวันออกนะครับ เนี่ยใบ จะหันมาทางทิศตะวันออกเพื่อรับแดด ใน YouTube เขาว่ากันว่าเขาสอนกันว่าอย่างนั้นนะครับโอเคครับ หลังจากนี้ก็เป็นกระบวนการของการกลบดินนะครับ แต่ก่อนกลบเราดึงดึงถุงออกได้เลยนะครับนี่ครับ โอเค กลบได้เลยครับ โอเคครับเป็นอันว่าเรียบร้อยครับ นี่ครับ สุดท้ายก็คือให้เราเอาฟางหรือว่าหญ้าแห้งอะไรก็ได้นะครับมาคลุมที่โคนต้นไว้นะครับ นี่ครับ ผมปลูกตามพี่ YouTube สอนนะครับ ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะครับ แต่อย่าทำตามผม เพราะผม ปลูกมา ทั้งหมดไม่ต่ำกว่าสิบต้นแล้วนะครับ ไม่เหลือครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปปลูกอะไรต่อ คลิปนี้ลากันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย